สวัสดีครับผม ทักทายกันยามเช้ากับท้องฟ้าที่ พระอาทิตย์ไม่ยืนยันตัวตนนะครับ วันนี้พระอาทิตย์มองไม่เห็นนะครับผม แต่ก็สว่างไสวนะครับ ยามเช้าสายๆแล้วด้วยซ้ำไป วันนี้ผมตื่นสายครับพี่น้องก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมบรรยากาศ บ้านป่ากลางทุ่งนานะครับ หน้าบ้านผมตรงนี้นะครับ ผมมีสระน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสระน้ำที่เราขุดนะครับ ผมไม่ได้เกิดเองจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากการสร้างด้วยมือครับผมขุดสระนี้มาเมื่อปี62ครับผมแล้วก็ปล่อยปลา ตั้งแต่นั้นมานะครับผมตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ปี 62 63 นะครับผมแล้วก็ไม่เคยแห้งเลย เพราะว่าน้ำเรามี โซลาร์เซลล์มาเพิ่มเติมตลอดเวลา สระเราลึก 5 เมตรครับผมจึงทำให้เรามีปลา เมนูปลาได้ทุกวันครับผมตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ก็มีปลาให้เรา ได้เชยชม ได้ดูความสวยงามแล้วก็ได้รับประทานด้วยนะครับผมนี่คือผลงานการสร้างจากฝีมือของเราเองนะครับสระน้ำเราเนี่ยนะครับมีปลาใหญ่ๆเห็นไหมมันผุดตลอดเวลานะครับผมเพราะว่าเรามีปลาเยอะนะครับผมมีปลาเยอะ แล้วก็ปลาเราก็ไม่เคยหายไปไหนครับผมเพราะว่าสระเราเนี่ยเป็นสระน้ำที่ไม่มีทางน้ำเข้าครับผม เพราะว่าเราสร้างสระน้ำนี้ขุดสระน้ำนี้ไม่มี ทางเข้าออกของน้ำครับผมเพราะว่าเราปิดหมดเราเอาน้ำจากโซลาร์เซลล์มาอย่างเดียวเข้ามาอย่างเดียวตามท่อนะครับผมจะเข้ามาตามท่ออย่างเดียวฉะนั้นไม่เคยแห้งเลยนะครับผม6 ปีที่ผ่านมา 5-6 ปีที่ผ่านมาไม่เคยแห้งเลย แล้วปลาเราก็ไม่เคยหายไปไหนครับอยู่ที่นี่ตลอดนะครับผมอยู่ขยายเผ่าพันธุ์ให้เราได้ดูได้เชยชม ไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียน ปลานิลปลาในปลาหมอปลาปลาดุกปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีหลากหลายสายพันธุ์เราใส่ไปด้วยกัน แม้กระทั่งปลาบึกก็มีเหมือนกันนะครับผมก็เขาก็หยอกกันสนุกสนานนะครับระหว่างปลาเล็กปลาใหญ่นะครับในสระผมที่โครมครามโครมครามอย่างค่ำคืนนะครับผมเวลาเราจะเชิญเขาไปเป็นเมนูก็แค่เหวี่ยงแหเข้าไปก็ขึ้นมาได้เลยนะครับผมเหวี่ยงแหเข้าไปดึงขึ้นมาได้ทันทีนะครับผมก็เป็นวิถีชีวิตของเราทุกวันแบบนี้นะครับผมสระเรานี่ก็ขุดตอนแรกจำนวน1 ไร่ครับผมแต่อยู่ไปอยู่มาเขาขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเนื่องจากว่าเขาเซาะตลิ่งเข้ามานะครับนี่ครับผมว่าใหญ่กว่าไร่หนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ความลึกก็อาจจะเหลือน้อยลงแต่ความใหญ่เพิ่มเติมนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงทางโดยกายภาพของสระน้ำนะครับผม ปลาเห็นไหมปลาผุดพุดพัดพุดพัดนะครับผมเขาก็น่าจะเห็นผมมาถ่ายคลิปก็น่าอยากจะออกรายการนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมวันนี้ก็เลยมาทักทายยามเช้ากับ เพื่อนๆกับบรรยากาศที่ร่มรื่นชื่นใจนะครับวันนี้แดดไม่ร้อนนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์ไม่ยืนยันตัวตนนะครับผมก็ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมก็ประมาณนี้นะครับถ่ายยาวไปก็จะดูไม่จบกันนะครับผมเอาแค่เพียงสั้นๆก็คือ อย่างน้อยก็3นาทีนะครับผมมีนกด้วยนะครับแต่ไม่รู้นกชื่ออะไรนะครับมีหลายชนิดเลยมีกระรอกด้วยนะครับผมมีกระรอกกระแตวิ่งอยู่ในป่าบ้านผมเนี่ยเป็นความ สุขอีกชนิดหนึ่งที่เรามาสร้างป่าอยู่ที่นี่นะครับผมก็มีผลไม้พวกนี้ก็เป็นอาหารของกระรอกด้วยนะครับผมก็เขากินไปหลายลูกแล้วนะครับนี่คือมะม่วงมหาชนกนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเอาแค่ตรง4นาทีนะครับผมเพราะว่าถ้ายาวกว่านี้ไปเดี๋ยวมีเพื่อนดูไม่จบนะครับพี่น้องที่เพื่อนดูไม่จบผมก็เอาแค่ที่ว่าเพื่อนสะดวกดูได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นถ้าเป็นประโยชน์ก็ดูต่อไปไม่เป็นประโยชน์ก็ ไม่เป็นไรไม่ดูก็ได้นะครับคือตามความสมัครใจเพื่อนแฟนๆนะครับผมตามนั้นเลยวันนี้ก็มาถ่ายทำคลิปจะให้ความยาวประมาณ4นาทีนะครับทำไมผมชอบ4เพราะว่า4นะมันมากกว่า3นะครับผมก็โอเคนะได้4แล้วก็โอเคเท่านี้พอสวัสดีมีความสุขครับผม